สบายดีป่ะลุงพบพบส่องน้องมอที่เก่า เมื่อนี่ก็อากาศก็ครึมครึมฟ้าครึมฝนป่ะลุงเดี๋ยวนี้ฝนตกลิงกำลังหงิๆอยู่ป่ะลุง น้องเหยียบกับหมู่กำลังสิไปหาหน่อไม้ป่ะลุงเอ้ยกับปู่เพิ่นไปเล่นน้ำเมื่อวานนี่แหละป่ะลุง เมื่อวานปู่ไปเล่นน้ำมื้อนั่นแหละป่ะลุงเพิ่นไปสองคนเก่าป่ะลุงเอ้ยไปหาหน่อไม้ อ่าเดี๋ยวนี้ฝนตกลิ้นอยู่ป่ะลุงเอ้ย นี่กำลังหงิๆฝนกำลังมาป่ะลุง สังเกตบ่ต้องผ้า โอ้ยครึ้มขนาดปะลุงเอ้ย อืมเขากำลังออกหัวออกหัวเอาไว้นานน้องมอสปะลุง นะเขา ลุงเขาลุงเขาป่านะปะลุง กำลังออกห่วงกำลังสิได้เกี่ยวแหละปะลุง สิได้เกี่ยวแหละน้องมอสว่า ตอนนี้ก็พ้นกำลัง สิตกปะลุงเอ้ยกำลังหนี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 มา มือนี้ก็เลยลงหวยคือเก่าปะลุง ลงสามคนปะลุงไอ้มือนี้ กับสาว น้องมิดนั่นแหวน สาวน้อง บ่าวต้าไอ้ต้า เพิ่นว่านะปะลุง ตัวทางเปื้อนขนาดปะลุงหาหน้า โอ้หนาวเลยปะลุงไอ้ฝนตกเลยนี่นะหนีอยู่ หาใหม่เกียงเที่ยงปะลุง เหนียว เหนียว มีคนมากได้
กูเอาเหรอ
เนี่ย เห็นบ่ ฝนกำลังมาปะลุงไอ้หนีอยู่เปียกเบิดนะเพิ่นน้องมดมือเฮือนนี่ อ้อเอามาเลยทั้งคู่ อืมผู้ปะลุงเคี้ยวหุ้นอยู่ทั้งคู่นะ ฝนมาเลย ว้ายหนาวบุหรี่น้ำดอกน้ำห้วยนะ อยู่ว่าที่ชวนจิลินน้ำห้วยนะ ป่าตัวนึงเหยียบชวนจิลินน้ำห้วยอีลับลุง เฮ้ยน้องมดนี่นะ หนาวบุหรี่น้ำ ไปก็หูหรือบ่ได้หรือบ่ได้ปะลุงถ้ารุ่นถ้าส้มน้องกันปะลุง แม่น้องมอสกับน้องบีอยู่ที่ยังพ่อน้องมอสนะ เพิ่นไปยามปะลุงเอ้ย เพิ่นไปยามอยู่ผู้ โอ้ข่าวก็สิได้เกี่ยวแล้วเนาะ
โอ้ยอยู่บ้านอยู่ดงไส้กินซุกแล้ว
สุกแล้วเกี่ยวเลย อืม
ไปไปเมื่อกินซุก
น้ำห้วยมันก็เบิดเลยแหละป้านนี่นะ
เพราะว่าอยู่ได้เสียงแล้วได้ น้ำลาย
หินน้ำไหล โอ้หนาวเด็บรวยพ้นมาแล้วป้านนี้อ้ามาเลยบริถือกันจ้องมา ปลาหน่อไม้ยังถือกันจ้องนะปลุงจากสำได้
ทีนี้แล้วหนาวของเสือมาหัดเล่นเจ้าหมุนรถ
<laughs> อืม แต่หูสิได้หรือบ่ได้ปลุงให้พ่อแกล้งอยู่ปลุงเยี่ยมไปนี่ สาลุนตาส้มแล้วกันปลุงน้องมัดเบิ่งนี่บ่ไปตาส้ม
สบายดีปะลุง
เยี่ยมปลุง เขาป่าคือเก่าปลุงมื้อนี้
แล้วส่วนเพิ่มคิดว่าเหลือ
หัวสีดินนะ ได้อยู่บ่
บ่พอดหาสิ
ว้าตัวเสียงเครื่องอ้ออ้ออยู่ปะลุงเสียงพลมาเลย
เรียนลมอี
เป็นลม
<laughs>
เป็นคนไหน
แล้วพลสีมา ไปพอกันก็อยู่ก้อนไม้เลยปะลุง
อ้าว
โอ้โหสารพัดหาไม้สับปะลุงน้องมอสคิดว่าพอดีไปหาไม้ มามาตัดไม้กันกอก่อนปะลุงไง
แม่มันสิตัดได้ไหม
จากแล้ว
ตายอยู่นะ
เปิดจะเอาไม้กันกอปะลุงไง
ว้ายบ่ได้มือ
แต่หูสิได้หรือบ่ได้ เอ้ากดปลาเลย สิว่าสิตัดไปก็
มันตัดเกือบไม่สุก
น้องเยี่ยมบ่มีไม้บ่มีไม้กันกอ เอ้ยบ่สิหาตัดไม้กันกอสิตัดจังได๋น้องมอสยังบ่ฮู้
ต้านก็จะออกสองมาเลย
ตัดตัด หาอยู่ไทยนะบ่
บ้าไปพายแล้วบอกผมมื้อนี้นะ
แม่
อ๋อตัวเพิ่นสิไปหาหน่อไม้พายนะบ่เพิ่นลง
เด็ดน้ำที่เป็ดมาเลย
เป็นงมหอย
อ้าว
อ๋อเป็นนมผิดเจ็บเป็นอย่าง
นี่นะนี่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 
นี่นี่
เออหาหอยจ้ะหอยอันนั้นน่ะ
โอ้ย
เออหอยกับกี่เดี๋ยวบอก
เออ หอยกับกี้ชื่อหอยกะ
เวลาน้ำบก น้ำมันอะไรมันลดมันบก
น้ำก็เบิดแล้วบ่รู้ไอ้น้ำก็ โกโกโกเอ้ย
เล่นเล่น
โอ้พอดีลิ้นเลยซ้ำนี่นะว่าสั่นลองลงเลย คากได้วะ
มันเป็นแบบนี้ว่ามันจะ
ถึงต้องลุมมาถุมหัวเด่น
น้ำก็ขอนนะปะลุง อืมตัวหาหน่อไม้ยังบ่ทันได้ซับปะลุงแม่นหาไม้ก็ยังบ่ทันได้ซับปะลุง
แม่ตกกลางคอครับ
เห็นหน่อไม้เลย บ่ได้เจ้าค่อยบ่ให้กินตัวกังกอ โอ้ยหกขนาดนั้นยังหมุนเข้าไปเลยปะลุง คือว่าเป็นตัวน้อยปะลุง
แต่มันมีนะหกตัวนี้ยังเหมือน
หืม กลัวหนี <laughs>
เอานี่ทำนี่ปะลูกเอ้ย
โอ้โตน้องเหยียนได้ละปะลุง ตกกลางกอเพิ่นยังเอาได้น้องเหยียนบ่ธรรมดาปะลุง แต่เพิ่นยังบ่มีไม้ไม้หันกอเลยปะลุง
ตั้งแค่ว่าเสือมีนั่น
หาไม้เอาไม้ตัดไม้หันกอ
อืม
แล้วยังมีไม้หันกออยู่ หน่อแหนงก็บ่มีเลยหน่อไม้ก็มีแต่แต่แหนงกับ เหี่ยว หน่อบ่มีเลยปะลุง
เลือดงามมันเลยเนาะ
ยังยังบ่เบิดดอก หน่อไม้ปลูกคั่นเด้
โอ้ยไม่ปลูกมันกับโมเป็นคือกันหั่นแหละ
รดน้ำอยู่คุมื้อโอ้ยรับรอง ซิวๆ เนี่ยเพิ่นจะหามาเห็นโกอีกปะลุงจะมั่วเพิ่นจะเอามันใส่อีก อืมตัวเห็นแล้วปะลุงเอ้ย ป้าตัวคือมาหักอันยากก็ดักกระโดดแท้นะ
เอาบอกกับลุงเลย
เอาโบ๊ะน้องเหยียบมา โอ้น้องมดเดี๋ยวบ่เห็นน้องมดย่างใกล้สิเมื่อกี้นี่
ปานว่าเห็น
บ้านนี้ว่าเห็น
<laughs> น้องมดเห็นเขาเอาเฮ้ย อืมตัวย่างกายซื้อเมื่อกี้นี่พลาดได้จังไดวะ ปักใหญ่ๆนี่ก็พลาดได้ น้องมันนี่ตาบดีรีบลุง เบิ่งเรียนว่าลงเบิ่งหาหอยกับปะลุง สิไหลบ่
หลายพวก
ไปเห็นผม
มันสิมีอยู่บ่หอยน่ะ ในใช้หลายหน่อยหนึ่งก็บ่เห็น อืม เดี๋ยวลงมาหาหาหอยจะแกงหน่อไม้กบปะลุง ในใช้ไปเห็นน่ะมาให้เบิ่งหาให้เบิ่งเนี่ย เดี๋ยวน้องวัดเห็นน้องวัดสิถ่ายให้เบิ่งปะลุง บ่เมื่อยหาล่ะปะลุงให้บ่เห็น มื้อน่ะที่เพิ่นเล่นน้ำนั่นนี่แหละปะลุงนี่ หาหอยก็บ่เห็นจักหน่อยเลย อืมตัวเหยี่ยมเลียวลงไปเห็นตั้งสงกนกบักใหญ่หนึ่งปะลุงเอ้ย โอ้อยู่สั้นตะพังนี่ล่ะปะลุง มันเยี่ยมรอหาแม่นก็ยังบ่เห็นอยู่ปะลุงแต่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ ยังหาแม่นก็อยู่
กบตอนน่ะ
ปลาตัวตัวโนโนบักใหญ่หนึ่งปะลุง กบต้นน้ำเมื่อกี้นี่ ปลาเสียงไปดังหนึ่ง กบต้นน้ำจ่อมลงไปเมื่อกี้นี่
มันยาก
หาเป็นกอยังบ่ได้อยู่ปะลุงเอ้ยตกลงนี่น้องเยี่ยมสิได้ไหมสิได้ไหมไม่กันกออยู่บ่ปะลุง หากันแต่หึงล่ะปะลุงแต่มาบ่หาไม่เห็นกอน่ะ ยังบ่ได้อยู่สิ บ่ได้ไปคันบ่ได้ไปเห็นกอนี่ก็น้องมด รับรองเลยบ่ได้หน่อไม้
ตัวโบแน่นะปะลุง
คันมีไงกอเสือทำได้หน่อไม้ปะลุงเอ้ย อืมต้นต้นนี้น้องเยี่ยมหิวแห้งปะลุงเอ้ย แหนงน้อยๆก็เอาปกติน้องเยี่ยมเนี่ยเพิ่นบ่เอาเลยปะลุงเอ้ยแหนงน้อยๆแบบนี้นะ เพิ่นปลาปล่อยเลยได้เพิ่นเอาแต่บักสำแคนสองสามนิ้วเพิ่นได้น้องเยี่ยมเอานี่ บาดนี่ แหนงน้อยๆก็เอา ว่า
นี่นะปะลุง
ฮะ
ตอนนี้เขาได้เอาเบิร์ด
นั่นได้ก็เอาเบิดต้องเยี่ยมมันปะลุงบาดนี้ พอเพิ่นบ่มีไม้เห็นกอเพิ่นแล้วเอาให้เบิด ใส่มืออย่างเดียวปะลุงเอ้ย เพิ่นบ่มีไม้เห็นกอมีแต่เอาตัวน้อยแล้วบาดนี้ อันนี้ไม้เห็นกอนี่ เพิ่นบ่เอาดอกปะลุงอันน้อยๆนะเพิ่นปล่อยโลด น้องมอสบอกว่าเอาแนวนี่เพิ่นก็บ่เอาแล้วปะลุง บาดนี้อ้าวน้องเยี่ยม แปลกน้องเยี่ยมปะลุงเอ้ย ใส่มือบาดนี้ใส่ลุยเลยน้องเยี่ยมใส่มือ โอ้หักอันนี้ปะลุงโอ้ โอ้ยหกขนาดน้องเยี่ยมยังหมุนเข้าปะลุง ไม่ก็อยู่หกขนาด สิได้อยู่นะ พุ่นนะ ได้เซยปะลุงเอ้ย เห็นปะวะ เอาผมมาตัวกันนั่นก็ได้ ปาโทหักว่าคือลายโน่ลายเนียงกันน่ะ หึ
มันหลายอัน
หลายอันน้องเหยียบ
เต็มกำมือ
เต็มกำมือออกมาเลยเพนหกหกนั่นกับปะลุงธรรมดา
หกแรงก็อย่าเข่าปลาลูกมันจังมีหน่อไม้
อืมตัวของเหยียบว่าหกปลาแดกก็ยังอยากเข่า มันจะมีหน่อไม้น้องเหยียบว่า อืมสอบหน่อไม้น้องเหยียบมาสอบหน่อไม้ปะลุง โอ้ยสอบหน่อไม้เลยสอบอยู่กกย่างเลยน้องเหยียบเห็ดนี่ เห็ดออกมาพาปะลุงหาเห็ดก่อหวยก่อนปะลุง ว่าสิได้จักดอก อันนี้น้องมัดก็บ่ฮู้ปะลุง ให้ก่อหวยให้น้องเยี่ยม
ก็หวยวะ
อืม
ได้ก็ว่าก็หวยวะ
หาเบิ้งเลย ออกมาจาก ป่าหน่อไม้แล้วปะลุงเอ้ยน้องเยี่ยมจะมาเบิ้งหาเห็ดก่อหน่อยหนึ่ง น้องเยี่ยมมา แต่บ่ฮู้สิได้หรือบ่ได้
เว้นจากดอกที่ปลาลูกเลย
<laughs> เรียกเบิ่งปะลุง แป้นแป้นมันสิมีเห็ดปวกมันสิมีเห็ดก่ออยู่บ่เนาะ แป้นกับแป้น
ยาเฮ็ดมือเช้านี่ก็บ่ได้ปลาลูกเลย
อืม น้องเหยียบมาเห็ดมื้อเช้านี่ก็บ่ได้บ่
แม่
ได้เห็ดหยังแหน่
ได้เฮ็ดดิน
เออที่ดิน
เฮ็ดแขก
อืม น้องว่าก็สั่งไว้เห็ดปวกเนาะปะลุง จักหมู่เนี่ย
ออกไว้ก็บอกปลาลูก
อืม
ทั้งกอกออกมาลาย
แม่น เดี๋ยวน้องว่าสิหาเห็ดสอนน้องเยี่ยมกับปะลุงฮอนี้น้อง น้องว่าสิขอลาปิดคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องมอสในเด้อปะลุง
สบายดี
ถ้าบอกกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี